ครับวันนี้ผมจะพามาปรงครับ <laughs> ไม่ใช่ปรงสังขารนะครับ ปรงครับ ปรงรอเรือครับไม่ใช่รอลิงครับนี่ครับเป็นต้นไม้ครับชื่อของต้นไม้ครับ ผมไปดูผมไม่มีความรู้ครับเรื่องปรงอะไรพวกนี้ครับ ผมไปดูใน YouTube นั่นแหละครับ ดูตามอินเทอร์เน็ตครับ เขาบอกว่ามันมีหลายพันธุ์ครับทั้งปรงญี่ปุ่นปรงอะไรเยอะแยะผมก็จำไม่ได้แต่เนี่ยที่ผมถือก็น่าจะเป็นปรงไทยครับเพราะว่า ราคามันถูกครับเมียผมสั่งซื้อมาจากทางออนไลน์ครับ หัวละ80 บาทครับ ซื้อมา4ต้นครับไม่รู้เขาเรียกต้นเรียกหัวนะ มันเหมือนเป็นหัวครับ หัวแค่นี้ครับ มันเป็นพืชตระกูลปาล์มครับที่เข้าไปดูครับ ผมหาวิธีว่าเขาใช้ดินอะไรปลูกมันก็ ไม่ค่อยชัดเจนครับ มันอยู่ในป่าครับนี่ครับ ผมก็เลย อนุมานนะว่าจินตนาการว่า มันอยู่ตามป่าตามหน้าผาอะไรพวกนี้ และเป็นตระกูลปาล์มมันก็น่าจะไม่ชอบน้ำเท่าไหร่ครับ คงจะอยู่ตามโขดหินอะไรพวกนี้มันก็น่าจะทนแรงได้พอสมควรครับ ผมก็เลย หาดินครับ หาดินที่ โปร่งๆครับผมก็เลยทุบอิฐครับทุบอิฐ เอามา <laughs> ทุบอิฐเอามาลองก้นกระถางครับอิฐมอนนั่นแหละครับแล้วก็เอามาผสมกับดินดินก็ผสมพวก ขุยไผ่ครับเอ้ยไม่ใช่ ผสมพวก กากมะพร้าวครับที่แช่น้ำไว้ล้างน้ำแล้วครับ เอามาผสมคลุกเคล้ากันครับให้มันโปร่งๆครับ เอามาทำดินปลูกครับก็ทดลองดูครับเพราะผมก็ไม่เคยปลูกนี่เป็นครั้งแรกครับ ปรงครับ ครับพอใส่ดินลงในกระถางเรียบร้อยแล้วก็ เราก็จะมาปลูกแล้วครับ ไม่ต้องใส่เต็มนะครับ ดินให้เหลือไว้ประมาณขอบๆมันประมาณสักนิ้วหนึ่งครับ เผื่อเราจะได้เติมปุ๋ยเติมอะไรได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวมาปลูกกันครับ ผมว่ามันไม่น่าจะให้มิดโคนครับน่าจะให้เหลือโผล่ขึ้นมาหน่อยเพราะว่า ต้นมันจะได้ โตขึ้นมาครับ ครับสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบป่าๆครับ แบบจุลศิกครับ <laughs> จุลศิกปาร์คครับ เป็นต้นไม้โบราณโบราณครับ ก็ลองไปหามาปลูกดูครับ ต้นปรงครับ ปรงป่าครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ
เจอกันครั้งแรกนึกแปลกใจ ว่าเป็นต้นไม้หรือว่าเผือกมัน หัวเจ้ากลมกลมสีน้ำตาล มีปุ่มรากย้อย ห้อยมาด้วยกัน การงอกชูชันสลับกันไปมา สีเขียวสดตาน่าจะเป็นใบ เป็นแฉกแยกไป ปลายดูแหลมคม โอ้ เขาว่าเจ้าคือปาล์มเป็นต้นไม้งาม อยู่ในป่าดง เติบโตเชื่องช้า เขาเรียกว่าปรง หินผาแห้งแล้งแต่เจ้ายังคง ยืนหยัดเป็นปรง ให้คนชื่นชม เจ้าไม่ใช่ปลง แต่เจ้าคงปลง ยืนหยัดอย่างปรง หรือเจ้าเป็นปลง มิใช่เป็นปรง เจ้าอยากจะปลง มิอยากเป็นปรง เจ้าอยากจะปลง มิอยากเป็นปรง
มิใช่เป็นปรง เจ้าอยากจะปลง มิอยากเป็นปรง เจ้าอยากจะปลง มิอยากเป็นปรง